สวัสดีครับ คือในยุคที่ AI เนี่ย โอ้โหกำลังเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเราไปหมดเลยเนาะ มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ว่าแล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็น the next big thing หรือว่าสิ่งที่จะมาแรงแซงโค้งต่อไป วันนี้เราจะมาลองสำรวจเทคโนโลยีที่เขาว่ากันว่าจะมาแรงสุด ๆ ในอนาคตอันใกล้นี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่แบบชวนคิดมาก ๆ ข้อนี้เลย ในเมื่อ AI มันดูเหมือนจะเป็นคำตอบให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย มันคือจุดสูงสุดของนวัตกรรมแล้วจริง ๆ เหรอ หรือว่า เอ๊ะ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่กว่านั้นกันแน่ ในการเจาะลึกเรื่องนี้เนี่ยเราจะมาดูกัน 4 หัวข้อหลักๆ นะครับ ก็คือ เราจะเริ่มจากภาพรวมก่อนเลยว่า the next big thing คืออะไร จากนั้นเนี่ยเราจะไปดูเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ อย่างเรื่องของ computing กับชีววิทยา แล้วก็จะไปดูการรวมกันของโลกจริงกับโลกเสมือน และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปภาพอนาคตที่ทุกอย่างเนี่ยมี AI เป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย the next big thing การที่เรามองหาสิ่งที่จะยิ่งใหญ่ต่อไปเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้หมายความว่า AI ไม่สำคัญแล้วนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการมองไปข้างหน้าว่า เอ๊ะ แล้วนวัตกรรมเนี่ย มันจะเดินต่อไปในทิศทางไหนกันแน่ นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลย คือ AI เนี่ยมันไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับฐานปล่อยจรวด ใช่ครับ ฐานปล่อยจรวดที่แบบโคตรทรงพลังที่จะส่งเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยให้พุ่งไปข้างหน้าได้แบบก้าวกระโดด ไกลกว่าเร็วกว่าที่เคยเป็นมาทั้งหมดเลย หัวข้อถัดมาครับ เราจะมาดูเทคโนโลยีกลุ่มแรกกัน ที่บอกเลยว่ามันกำลังจะมาเปลี่ยนกฎเกณฑ์พื้นฐานของทุกอย่างเลยนะ ทั้งในโลกของการประมวลผล แล้วก็ในโลกของสิ่งมีชีวิตด้วย นั่นก็คือเรื่องของ computing และชีววิทยานั่นเองครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือความแตกต่างระหว่าง 2 สิ่งนี้ครับ ถ้าเกิดว่า AI แบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันคือการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มันฉลาดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ Quantum Computing เนี่ยมันคือการปฏิวัติฮาร์ดแวร์เลยนะ คือมันเปลี่ยนตัวเครื่องจักรที่ใช้ประมวลผลใหม่ทั้งหมดเลย พูดง่ายๆคือเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานตั้งแต่รากฐานเลยครับ แล้วศักยภาพของมันน่ะล่ะครับ โอ้โห มหาศาลมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ปัญหาบางอย่างที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ว่าเร็วที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีในการแก้ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะทำเสร็จได้ในไม่กี่นาที ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นยาใหม่ๆ การสร้างวัสดุใหม่ หรือแม้กระทั่งการสร้างระบบเข้ารหัสข้อมูลที่ไม่มีใครแฮ็กได้เลย เอาล่ะ จากโลกคอมพิวเตอร์ย้ายฝั่งมาที่โลกของชีววิทยากันบ้างครับ เทคโนโลยีนี้คือ CRISPR-Cas9 หรือที่เขาเรียกกันให้เห็นภาพง่ายๆว่ากรรไกรตัดต่อพันธุกรรมครับ มันคือเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปแก้ไขโค้ดของสิ่งมีชีวิต หรือยีนได้อย่างแม่นยำมากๆ และที่สำคัญเลยนะ คือ AI นี่แหละ ที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมที่มันเยอะมากๆทำให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยทั้งเร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นแบบคนละเรื่องเลย แล้วคำถามคือ เทคโนโลยีนี้มันจะมาเปลี่ยนโลกได้ยังไง ลองจินตนาการดูนะครับ เราอาจจะรักษาโรคทางพันธุกรรมที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีทางรักษาได้เลย หรือว่าเราอาจจะสร้างพืชผลที่มันทนทานต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วได้ หรือไปไกลกว่านั้นอีก คือการทำให้มนุษย์เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีอายุที่ยืนยาวขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อนเลย มาต่อกันในส่วนที่ 3 เลยครับ ส่วนนี้จะเน้นไปที่เทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนประสบการณ์ของเรา วิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัว ทั้งโลกจริง ๆ ที่เราอยู่แล้วก็โลกดิจิทัลด้วยครับ คือคอนเซปต์หลักของส่วนนี้เนี่ยง่ายมากเลยครับ ถ้าเรามองว่าพวกหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติต่างๆ เนี่ยมันคือร่างกาย AI ก็คือสมองนั่นเองครับ เป็นสมองที่คอยสั่งการทำให้พวกมันเนี่ยไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งที่โปรแกรมไว้เป๊ะๆอีกต่อไป แต่สามารถเรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง เราจะเห็นวิวัฒนาการของหุ่นยนต์ได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ จากยุคแรกๆที่เป็นแค่แขนกลในโรงงานทำงานซ้ำๆซากๆ ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ฉลาดขึ้นเยอะมาก มันเรียนรู้ได้ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ และในอนาคตอันใกล้นี้เลยแหละครับ มันจะสามารถทำงานเคียงข้างกับคนเราได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วนี่ก็คือตัวอย่างที่เราจะได้เห็นกันในชีวิตประจำวันจริง ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนตัวเองได้แบบเต็ม100%หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่มีความแม่นยำสูงกว่ามือมนุษย์ซะอีก หรือแม้กระทั่งระบบโลจิสติก คลังสินค้า หรือการบริการลูกค้าที่ทำงานได้เองตลอด 24 ชั่วโมงแบบไม่มีวันหยุด และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ Metaverse ครับ แม้ว่าช่วงนี้กระแสมันอาจจะดูเงียบๆไปบ้างนะครับ แต่ว่าแนวคิดในระยะยาวเนี่ยที่จะเชื่อมโลกจริงกับโลกดิจิทัลที่มันกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ มันคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เราเลย ทั้งการทำงาน การเรียนรู้ การใช้ชีวิต หรือความบันเทิง ผ่านเทคโนโลยีอย่าง AR แล้วก็ VR เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นส่วนสรุปที่สำคัญมากๆเลย ประเด็นที่อยากจะย้ำเลยก็คือ เทคโนโลยีทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาแข่งกันเองนะ แต่มันทำงานร่วมกัน เหมือนเป็นระบบนิเวศของนวัตกรรมที่แบบทรงพลังมากๆ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เทคโนโลยีอย่างควอนตัมคอมพิวติ้งหรือเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเขาไม่ได้จะมาแทนที่ AI นะครับ แต่มาเพื่อต่อยอดความสามารถของ AI ใช้ AI เป็นรากฐาน แล้วก็ขยายขอบเขตความสามารถของมันออกไปอีกแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย ตารางนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้แบบยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ จะเห็นเลยว่า AI เนี่ยทำหน้าที่เป็นสมองให้กับทุกเทคโนโลยีจริง ๆ อย่างใน Quantum Computing ใช่ไหมครับ AI ก็จะเข้าไปช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า Quantum AI ที่มันเรียนรู้ได้เร็วแบบเหนือจินตนาการไปเลย พอมาดูด้านชีวภาพ AI ก็เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ DNA ที่ขาดไม่ได้เลย ช่วยคาดการณ์ผลลัพธ์ การแก้ไขยีนได้แม่นยำขึ้นเยอะ ส่วนหุ่นยนต์ แน่นอน AI ทำให้มันมองเห็น เข้าใจโลกรอบตัว แล้วก็ตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์ และสุดท้ายใน Metaverse AI ก็คือผู้ที่สร้างคอนเทนต์ สร้างอวตารอัจฉริยะที่เราจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าจะให้สรุปเหลือแค่หนึ่งเดียวเลยนะ เทคโนโลยีที่เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด เป็นตัวขับเคลื่อนนวัตกรรมทั้งหมดในยุคต่อไปก็ยังคงเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี่แหละครับ
และสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามเปิดให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเทคโนโลยีที่มันน่าทึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ได้แยกกันอยู่ แต่ว่ามันหลอมรวมแล้วก็ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภาพของอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะน่าตื่นเต้น และเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไปได้มากขนาดไหน